เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe นะครับ คอมเมนต์นะครับ Super Thanks นะครับ สมัครสมาชิกได้หมดนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เอาที่สบายใจนะ วันนี้เราอยู่กับตัวยอดฮิตนะครับ Motul 5100 นะครับ เป็นตัวยอดฮิตเลยนะสำหรับกึ่งสังเคราะห์ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าน่าใช้งานนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะในค่ายเดียวกันนะ ผมข้ามไปใส่ H-Tech ดีกว่านะครับ อายุการใช้งานดีกว่านะผมบอกแค่นี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง 5001 แล้วกันนะครับ เป็นซีรีส์ของกึ่งสังเคราะห์ ก็คือดีที่สุดในบรรดากึ่งสังเคราะห์ของแบรนด์เขานะครับ ของแบรนด์เขานะ ไม่ใช่ดีที่สุดในกึ่งสังเคราะห์ทั้งหมดทุกแบรนด์นะ ของแบรนด์เขานะ ย้ำก่อนนะครับ ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ บวกกับ ราคานี้มันก็ชนกับสังเคราะห์ร้อยหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ต้องเอาเลือกเอานะครับ ตัวนี้นะครับจะ เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ที่มีเอสเตอร์นะครับ ก็คือผสมกรุ๊ป 5 มาอยู่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 10W40 นะครับ 4T ซีรีส์ 5001 นะ ได้เรามาดูมาตรฐานกัน มาตรฐานนะครับจะเป็น API SM นะครับ SM และ SL นะ แต่สูงสุดก็คือ SM นะครับ มาตรฐานอเมริกานะ SM ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับอีกค่ายหนึ่งอีกค่ายหนึ่งน่าใช้กว่านะ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานญี่ปุ่น JASO MA2 นะครับ ต้องได้ MA2 อยู่แล้วล่ะนะครับ ก็จะมีทพรองรับนะครับทพรองรับน้ำมันเครื่อง ปริมาณ 1 ลิตรสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ น้ำมันตัวนี้จะผลิตที่เวียดนามนะครับผลิตที่เวียดนาม นะดูกัน ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ป2บวก3บวก5นะครับ นี่2บวก3บวก5ก็คือ2บวก3เป็นหลักแล้วก็ใส่ 5 มานิดนึงนะครับ ช่วยให้การเข้าเกียร์นะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ความลื่นเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะกรุ๊ป5เนี่ยมันจะทำให้ส่วนผสมมันลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ มีข้อดีก็มีข้อเสียนะครับกรุ๊ป5ถ้าใส่เยอะเกินไปนะครับ O-ring ก็ จะ หดลงนะครับ ประมาณนั้น นะ มันมีบวมขึ้นหดลงนะครับ แล้วแต่กรุ๊ป4กรุ๊ป5นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาตรวัดให้นะครับสวยงาม นะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง feeling นะครับ ตัวนี้ผมใช้ไป 6,000 กิโลเมตรนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ากึ่งสังเคราะห์เนี่ย ช่องผมเนี่ยผมจะใช้ 6,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนสังเคราะห์ร้อยผมจะใช้ 12,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนน้ำมันแร่ จะยืนพื้นที่ 3-4,000 กิโลเมตร ส่วนมากจะ 3,000 แต่น้ำมันแร่ผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า ยุคนี้แล้วคงไม่มีใครไปใส่แล้วล่ะครับนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากไปลองด้วยนะครับ มันทำให้การปกป้องมันน้อยนะครับ เครื่องอาจจะเสื่อมเสียเร็วนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ที่ผมจะลองนะครับ น้ำมันแร่ขอข้ามละกัน ถ้าใครรอรีวิวน้ำมันแร่อย่างเงี้ยคงจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้มา 6,000 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า0 กิโลนะครับ ถึง ประมาณสัก 4,000 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ถือว่าลื่นเลยนะครับ พอถึง 4,000 กิโลเมตรเนี่ย มันจะ drop ลงนะครับ มันจะ drop ลง นะ มันลื่น เพราะว่ามันมีเอสเตอร์อยู่ด้วยนะครับมัน 4,000 ก็เลยยังโอเคอยู่นะครับ0ถึง 4,000 เนี่ย ลื่นนะครับ แล้วก็หลังจาก 4,000 ไปมันจะ drop ลงนะครับ ถามว่าใช้ได้อยู่ไหมใช้ได้อยู่นะครับ การชะล้างก็ ค่อนข้างดีนะครับ ชะล้างดีนะครับ การเข้าเกียร์ค่อนข้างตอบสนองได้ดีนะครับ ใครที่ sensitive เรื่องเกียร์มากๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งสำหรับกึ่งสังเคราะห์ที่ใส่แล้วก็ว่าโอเคนะครับสำหรับการเข้าเกียร์นะครับ คือแต่มันไม่ได้ว้าวมากนะครับ แต่มันก็ดีอยู่นะครับ คือผมให้ปานกลางแล้วกันนะครับ ปานกลางแบบ สูงกว่าปานกลางนิดนึงนะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึง แต่มันไม่ได้ว้าวขนาดโอ้โหสุดยอดเลยอย่างนั้นนะครับ แต่ถามว่าดีไหมดีครับดีแล้วก็ เนื่องจากมันเป็น MA2 เนาะแล้วก็มีเอสเตอร์มันก็เลยเข้าเกียร์ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ เรื่องอัตราการระเหยนะครับ ต้องบอกว่า อัตราการระเหยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ใครใช้ก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่า รถบางคันอาจจะยิ่งไม่สมบูรณ์ยิ่งอาจจะมีการระเหยเยอะนะครับ เนื่องจากด้วยน้ำมันกึ่งสังเคราะห์เนี่ย ต้นทุนเดิมก็คือมันมีการอัตราการระเหยสูงถึงประมาณ 15% อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้แปลกแต่อย่างใดนะครับ ถ้าพร่องก็เติมเพิ่มนะครับ จนครบระยะได้ ถ้าไม่มีนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายซะนะครับ ถ้ามันจะ ต่ำกว่าระดับก้านที่มีนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายซะป้องกันการเสียหายนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ การชะล้างก็โอเคนะครับ การเข้าเกียร์ก็โอเค ระยะทางใช้งานก็โอเคนะครับ เสียอย่างเดียวราคาค่อนข้างสูงไปหน่อยสำหรับกึ่งสังเคราะห์นะครับ ระวังของปลอมด้วยนะครับ เวลาสั่ง Official นะครับ ป้องกันน้ำมันปลอมด้วยนะครับ มีอะไรอีกอะ การระเหยไปแล้ว ระยะทางไปแล้วนะ การเข้าเกียร์ไปแล้ว คือผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่กับมันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว้าวมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่มีมาตรฐานแล้วก็ดีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่สำหรับกึ่งสังเคราะห์เป็นตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็ต้องหยิบมาใช้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ